สหปัญจศีลานิยาจามะ
ครับพระนุเถรานุเถระครับได้เตรียมรับแขกผู้มีเกียรติครับ ร่วมกฐินไปด้วยกันนะครับผมสาธุไปด้วยกันครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มถวายพระกฐินร่วมกันกับ ทางเจ้าภาพนะครับ ที่ร่วมบุญกฐินด้วยกันวันนี้ครับหลายท่านเลยทีเดียวสังเกตได้ที่โต๊ะครับโต๊ะรับรองนั้นเต็มไปหมดแล้วแตกต่างกับเมื่อเช้าที่ไทยมาเริ่มต้นนะครับ ที่มาเริ่มต้นนั้นโต๊ะยังไม่มี แขกที่นั่งนะครับวันนี้มีแขกนั่ง เต็มไปนะครับ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัส
ตอนนี้ก็ไปครับไปดู ท่าน พระอนุเถรานุเถระได้ให้ ความ
นะโม
เรื่องพุทธมนต์สาธุไปด้วยกันครับ เดี๋ยวไปด้านหน้านะครับ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
โอ้ตั นครับ ทางด้านนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ติดครับ
อะระหะ
ไม่เป็นไรครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาข้างล่างก็ได้ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
พี่เครื่องไฟก็กำลัง control เรื่องเครื่องเสียงอยู่นะครับ <laughs> ร่วมบุญด้วยกันสุขนะครับ
สรณังคัจฉามิ
ไปด้วยกันครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ครับไปข้างหน้าร่วมกันครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
เจ้าภาพก็ได้นั่งตาม
ฉามิ
ตติยัม
สถานที่ที่ได้จัดรับรองไว้นะครับ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทางด้านโน้นก็เป็นด้าน
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
องค์พระกฐินครับ
สังฆังสรณังคัจฉา
ทางด้านนี้ก็เป็น
ติยัมปิสัง
ด้านนุเทรานุเถระ
ฆามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม สุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม
โอโนชยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กฐินะทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคเหตวา จะอิมินาทุเสนะ กฐินัง อัฏฐรตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และเมื่อรับแล้ว
แสดงเมื่อรับแล้ว
ขอจงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ เราถวายผ้านะครับ
มองเห็นไหม มองเห็นไม่ชัดเหรอ ก็อนุโมทนาไปด้วยกันก็แล้วกันนะ
และนี่ก็คือเป็นเจ้าภาพแรกนะครับ คณะผู้แท่งมวยผู้รุ่งเรืองนะครับ แล้วเราก็มีเจ้าภาพอีกคณะหนึ่งนะครับคณะของท่านผู้ใหญ่บรรทุงช้างจันทร์ครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคณะของท่านผู้ใหญ่บรรทุงช้างจันทร์
โยมผู้ใหญ่บรรทูล วงศรีนะครับ ขอคุณ อายมไปนั่งที่ อยู่กฐินต่อ นะครับ แล้วก็นะครับญาติโยมที่มีพระไตรอยู่ในมือโยมถวายพระคุณเจ้าได้ทุกรูปนะครับแล้วกลับไปนั่งที่นะครับค่อยๆค่อยๆถวายแล้วก็กลับไปนั่งที่นะครับเดี๋ยวพระจะกรานกฐิน โยมค่อยๆค่อยๆมาใจเย็นนะครับเรามีเวลาเยอะ
ท่านที่มีผ้านะครับก็
ถวายเลยครับ
เอาไปวาง
ถวายเลย
ถวายได้เลยครับเตรียมได้เลย
ถวายเลยครับถวายเลยได้ไหม
นะครับเสร็จแล้วก็กลับไปนั่งที่นะครับกลับไปนั่งที่เพราะว่าเดี๋ยวพระคุณเจ้าจะกรานกฐินนะครับพิธีกรรมทางสงฆ์นะครับ
ถวายได้ทุกองค์นะครับ
ส่วนบริวารกฐินอื่นๆนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งให้พระคุณเจ้าท่านกรานกฐินเสร็จก่อนนะครับไปถวายบริวาร ตอนนี้ขอเป็นผ้าไตรก่อนนะครับ
ถวายได้ทุกถวายยังครับ ถวายยัง ถวายก่อนครับถวายแล้วเขาเอาเป็นน้ำ เป็นเจ้าภาพใช่ไหมครับถวายก่อนครับ เอาผ้าไตรไปถวายก่อนครับ
ไม่เป็นไรครับคนเยอะครับคนเยอะ
ผ้าไตรก่อนผ้าไตรไปเลยครับผ้าไตร องค์ไหนก็ได้
ก็ค่อยๆนะครับทยอยกัน
ถวายแล้ว ไปนั่งที่นะโยมนะ
เสร็จแล้วก็กลับไปนั่งที่นะครับ
ขณะนี้ก็ได้ถวายผ้าไตรครับ แด่ พระนุเถรานุเถระหรือท่านเจ้าวาดครับเพื่อ บุญกุศลไปด้วยกันนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน อนุโมทนาไปด้วยกันนะครับ
ท่านที่มีผ้านะครับก็
เอาออกไปนับได้ครับ
ได้เลย
ออกไปนับได้
ด้วยศรัทธาของท่านนะครับตั้งใจแล้วนะครับ
เดินหน้าเลยเดินหน้าเลย
ก็
ทำไมโอเค อ้าวรับเลยครับ โอเคเอาไปพี่เอาไปข้างนอกเลยครับไปนอกเลย ออกเดินไปนับเลยครับไปนับเลย
นะครับดูแล้วก็ปลื้มใจนะครับมีพี่น้องมากมายนะครับมาร่วม ในบุญกฐินวันนี้นะครับ ผ้าไตรเราหมดเลยนะน่าจะเป็นปีแรกเลยที่เราเตรียมผ้าไตรไว้แล้วไม่พอนะครับอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาด้วยนะครับ
ขณะนี้ก็ได้ ถวาย
เสร็จแล้วก็กลับไปนั่งที่ก่อน
ผ้าไตรกฐินอยู่นะครับ
พระคุณเจ้าจะทำพิธีการ
อนุโมทนาไปด้วยกันครับกับหลวงพ่อนะครับ สาธุไปด้วยกันนะครับ ครับ สาธุสาธุไปด้วยกันครับ
นาบุญให้ดีนะโยมนะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับพระคุณเจ้า จะได้ทำการกรานกฐินนะครับตาม พระบรมพุทธานุญาตนะครับ เดี๋ยวโยม อาจารย์น้องนั่งที่ก่อน ครับพระป่าเรายังไม่ถวายโยมเดี๋ยวเราถวายพร้อมกันนะ พร้อม ครับโยมตั้งใจพนมมือ
รอนิดหนึ่งครับรอเพื่อจะถวายพระกฐินร่วมกันกับ หลวงพ่อกับเจ้าอาวาสหรือว่า คณะกรรมการเจ้าภาพครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
สาธุ
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของ คุณแม่กิมควยผู้รุ่งเรือง ผู้ใหญ่ลำพูน คุณเพ็ญศรีคล้ายจันทร์ พร้อมด้วยครอบครัว และคณะมหาสมัคคี ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แล ผ้ากฐินทานนี้บริสุทธิ์ หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้ดังพระ
เอาตอนหลัง
จำเป็น
บาท 5 สาธุรถมอเตอร์ไซค์ ของอาจารย์ประยุทธ์ นะครับอาจารย์ประยุทธ์ก็ดีผู้รุ่งเรืองน้อมถวายวัดโฆสิตารามคณะกรรมการเข็นมาถวายเลย
ถวาย ถวาย ยังไปเลย เห็นแล้ว ถวาย มอเตอร์ไซค์ด้วย <laughs> ดีจังเลย
มารับ
อ๋อ
ผู้ใหญ่
ฝ่ายการเงินครับฝ่ายการเงินมารับปัจจัยจากท่านเจ้าวาดเลยครับเดี๋ยวจะได้ไปรับนะครับ ฝ่ายการเงินครับนะครับท่านผอ.
ได้ด้วยนะ ได้ด้วยนะ
คุณแต๋วเลี้ยงรักษาครับจะกลับบ้านกันแล้วครับคุณแต๋วเลี้ยงรักษา ที่อยู่รอบๆพระพิรมใช่ไหมครับ จะกลับบ้านกันแล้วครับ
ถวายมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ มีวิธีการถวายมอเตอร์ไซค์1 คันนะครับนี่ครับ <laughs> ครับ
พร้อมใช้
พร้อมใช้งานครับเพื่อเป็นบุญกุศลภายในวัดครับ
ครับแล้วเดี๋ยวต่อไป นะครับ เราไปนับได้เลย
วันนี้สำคัญมาก <laughs> ครับผม
สาธุครับสาธุ เจ้าภาพถวายบริวารกฐิน
นี่ให้ ผู้ใหญ่บรรทูลครับ นี่ให้
ครับต่อไปตั้งใจ ถวายพระป่าพร้อมกันนะครับ
นะโมสัมโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะครับอิมานิมะยังภันเตวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอ พนมมือครับ
สาธุ สาธ
สาธุ
ุ
สังฆังนะมามิ
สาธุ สาธุสาธุ
เดี๋ยวญาติพี่น้องนะครับ
ถามได้โปรยด้วยหรือเปล่า
ไม่รู้อาจารย์เดี๋ยวรออาจารย์ครับยังไม่ต้องโปรยใช่ไหมครับ
ติยาตุติ คะเล อปราชิตปาลังเก สีเตปะท โภคะเล อภิเสเก
ทางนี้ก็ได้อาจารย์
สั พพุทธานังอัคคปัตโต ปโม ตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุมโนสุมโห โตตติ สัมพัมมจาริสุปนาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทะกินาปะทะกินังมโนกัมมังปณิทิเต ปะทะกินังปะทะกินังนิกตวาลละภะตาเทปะทะ โต โพธิยาโมเลกะยานังนันทิวะตโนเอวังตวะวิชโยโหอิทยาสุทิยมังคะเลอภราชิตาปะรังเกสีเสปัญญวิปังวาจานังปะทะทินังปะทะทินังมโนกามังปณิทิเต ปะทะทินังปะทะทินังนิกตวะ ละพันตาเทปะทะทิเนชยันโต โพธิยาโมเลกะยานะนันทิวัตโนเอ
เอาเทน้ำมนต์
วัง ตวังวิชโยโหอิทยาสุทิยมังคะเลอภราชิตาปาลังเกสีเสปัญจวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานะอาคาปัตโต ปโม ตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุมโนสุมโห โตตสุยิสัมพัมมจาริสุปะทะทินังกายกัมมังวะ
สำหรับท้ายสุดคลิปนี้ไทยก็ขอคำร่ำลาขอให้ทุกคนที่ร่วมบุญร่วมกฐิน วัดโฆสิตารามครั้งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ